สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 โรงเรียนวัดบางเดื่อนะคะ วันนี้คุณครูมนตรานะคะ จะมาสอนเรื่องจำนวนนับ1 ถึง 10 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนนำเอกสารประกอบการเรียนนะคะ ขึ้นมาเลยก็คือใบงานที่นักเรียนได้รับไปนะคะ ก็เปิดวิชาคณิตศาสตร์ประจำวันที่ 18 มกราคม 2563 ขึ้นมานะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จัก แต่ละช่องก่อนนะคะ แนวตั้งนะคะ มันจะมีทั้งหมด 4 ช่องด้วยกัน ช่องที่ 1 ตัวเลขอาราบิก ช่องที่ 2 ตัวเลขไทย ช่องที่ 3 ตัวอักษร และช่องที่ 4 ภาพแทนจำนวนค่ะ เรามาดูตัวเลขเลข 1 กันก่อนเลยค่ะ เลข 1 อาราบิก เลข 1 ไทย และตัวอักษรค่ะ หอนออึงอหนึ่งไม้เอก 1 ภาพนะคะ ภาพแทนจำนวนก็คือวงกลม 1 อันค่ะ เลข 2 อาราบิก เลข 2 ไทย ตัว อักษรสอง2 ภาพแทนจำนวนนับนะคะ ก็คือวงกลม 2 อันค่ะ 3 ตัวเลขอาราบิก ตัวเลข ไทย ตัวอักษรนะคะสอาม3 ภาพแทนจำนวนนับวงกลม 3 อันค่ะ ต่อมา เลข 4 อาราบิก ตัวเลข 4 ไทย และตัวอักษรนะคะสออีสีไม้เอก 4 นะคะ ก็ภาพแทนจำนวนนับก็จะเป็นวงกลม 4 อันค่ะ ต่อมานะคะ ตัวเลขอาราบิกเลข 5 ตัวเลขไทยเลข 5 ตัวอักษรนะคะหออาหา ไม้โท 5 นะคะ ภาพแทนจำนวนนับก็จะมีวงกลม 5 อันค่ะ 6 อาราบิก 6 เลขไทย ตัว อักษรนะคะก็คือหออกก6 ภาพ แทนจำนวนนับก็คือวงกลม 6 อันนะคะ ต่อมาเลข 7 นะคะ เลข 7 อาราบิก เลข 7 ไทย ตัวอักษรจอเอดอ7นะคะ ภาพแทนจำนวนนับก็คือมีวงกลม 7 อันนะคะ เลข 8 อาราบิก เลข 8 ไทย ตัวอักษรปอแอดอ8นะคะ ภาพแทนจำนวนนับก็จะมี วงกลม 8 อันค่ะ 9 อาราบิก 9 ไทย และ 9 ตัวอักษรนะคะกเอาเกาไม่โท9นะคะ ภาพแทนจำนวนนับก็คือจะมีวงกลม 9 อันนะคะ และสุดท้ายค่ะ 10 อาราบิก 10 ไทยสังเกตนะคะ เลข 10 จะเป็นเลข 2 หลัก นะคะ 0 คือหลักหน่วย 1 คือหลัก 10 นะคะตัวอักษรสอิบ10นะคะ ภาพแทนจำนวนนับก็จะมี 10 ภาพด้วยกันค่ะ เรามาดูสไลด์ต่อไปเลยนะคะ สไลด์ต่อมา เลขคี่และเลขคู่ อันนี้จะเป็นการจำแนกนะคะจำแนกตัวเลข1ถึง10 ออกเป็น2อย่าง อย่างแรกคือเลขคี่ อย่างที่2เลขคู่นะคะ เลขคี่ ได้แก่เลข1 3 5 7 9 ทำไมเขาถึงเรียกว่าเลขคี่ เดี๋ยวครูจะขอยกตัวอย่างเลข3 เลข3นะคะ มันจะมี ตัวเลข ใช้สีแดงแล้วกัน จะ มี เป็นสัญลักษณ์ก็จะมี3ขีดใช่ไหมคะ1 2 3 3 เวลามันจับคู่กันนะคะ เวลามันจับคู่กัน มันจะเศษ1อัน เขาก็เลยเรียกว่าเลขจำนวน เลขคี่นะคะ1 2มีคู่ แต่ตัวที่3ไม่มีคู่ มันเลยเป็นเศษ เขาก็เลยเรียกว่าเลขคี่นะคะ เลขคี่ก็จะประกอบด้วย1 3 5 7 9 ต่อมาเลขคู่ค่ะ เลขคู่ เวลาจับคู่มันจะมีคู่ มันจะไม่มีเศษนะคะ เลขคู่ได้แก่เลข2เลข4เลข6เลข8และเลข10ค่ะ ต่อมานะคะ เครื่องหมายที่ใช้ในการเปรียบเทียบ จะมีอยู่3ในที่นี้นะคะ จะมีอยู่3เครื่องหมายด้วยกัน 1 เครื่องหมาย น้อยกว่า 2 เครื่องหมายเท่ากับ 3 เครื่องหมายมากกว่าค่ะเรามาดูเครื่องหมาย น้อยกว่ากันเลยค่ะ เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ให้สังเกต มุมแหลมๆเดี๋ยวครูจะเรียกว่าด้านหลังแล้วกันนะคะ น้อยกว่าสัญลักษณ์น้อยกว่านะคะ ด้านหลังมันจะหันมาด้านซ้ายมือ นะคะ ด้านหลังมันจะหันมาซ้ายมือ ส่วนเครื่องหมายมากกว่าสังเกตด้านหลังนะคะ ด้านหลังมันจะหันมา ขวามือ นะคะ ด้านหลังมันจะหันมาขวามือ สังเกตสัญลักษณ์นี้มันจะตรงมากน้อยกว่าและมากกว่ามันจะตรงข้ามกันนะคะ และอันที่3เท่ากับ สังเกตนะคะว่าเท่ากับขีด2ขีดบนล่างมันจะเท่ากันนะคะ ก็คือเท่ากับนั่นเอง ค่ะ ต่อไปนะคะ เราเข้าสู่แบบฝึกหัดเลยค่ะ เข้าสู่แบบฝึกหัดเลย มันจะมี คำสั่งนะคะ จงเขียนเป็นตัวเลขไทยและตัวเลข ตัวหนังสืออย่างละ2ครั้ง เรามาดูช่องที่1นะคะ เขาจะมีตัวเลขให้เรา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำคือเขียนเลขไทยลง ในช่องว่างเนี่ยค่ะที่เป็นเลขไทย เนี่ยค่ะที่เป็นเลขไทยตรงนี้ ลงไป2รอบ ช่องที่รอบที่1รอบที่2นะคะเวลานักเรียนเขียนนะคะ ให้เขียนทีละบรรทัดแนวนอนนะคะ ทีละบรรทัดแนวนอน มันจะได้จำง่ายๆนะคะ เลข1เลขไทย1 1ตัวหนังสือก็หอนออึงอ1ไม่เอก1ทั้ง2ช่องเลยนะคะ ส่วนตัวหนังสือเราก็เขียนซ้ำ2รอบเหมือนกันค่ะ ตัวหนังสือนะคะ เขียนซ้ำ2รอบ เขียนให้ครบตั้งแต่เลข1ถึงเลข10เลยนะคะ ต่อมาข้อที่2นะคะ จงเขียนวงกลมล้อมรอบจำนวนที่เป็นเลขคีกจำนวนที่เป็นเลขคีกก็คือเวลาเราจับคู่มันจะเศษ1อัน เรียกว่า เลขคีกนะคะ ให้นักเรียนวงกลม หรือใครที่ไม่อยากวงกลมนะคะ ระบายสีก็ได้ แต่ ขอให้ ระบายสี อ่อนๆนะคะ ก็อย่างเช่นสีเหลือง สีชมพู สีฟ้าอย่างนี้นะคะ จะได้มองเห็น ตัวหนังสือที่ชัดเจนค่ะ ยกตัวอย่าง จงวงกลมล้อมรอบจำนวน ที่เป็นเลขคีกนะคะอย่างเช่น มีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีทั้งหมด10ตัว แต่เลขคีก มันจะมีแค่5ตัว ก็ให้นักเรียนวงกลมมาให้ครบ5ตัวนะคะ อย่างเช่นครูวงกลมเลข1ใครจะ ระบายสีในก้อนเมฆก็ระบายได้เลยนะคะ นักเรียนก็ทำให้ครบทั้ง5ก้อนเมฆนะคะ หรือว่า5จำนวนนั่นเอง แบบฝึกหัดข้อที่3นะคะ ข้อต่อมาจงเติมเครื่องหมาย มากกว่า มากกว่า มากกว่ามันจะหันหลัง มา ฝั่ง ขวามือ หรือน้อยกว่า น้อยกว่าหันหลังมาฝั่งซ้ายมือนะคะ ลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เวลานักเรียนทำแบบฝึกหัด เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนมากกว่าน้อยกว่า ให้นักเรียนดูที่นะคะ ตัวเลข ด้านหน้าเป็นหลักอย่างเช่นข้อที่1 7 3 7 3 แสดงว่าด้านหน้าเลข7เลข7คือเลขที่มากกว่า เลข3เราก็ใส่สัญลักษณ์มากกว่า ต่อมานะคะ4 6 4 6 สัญลักษณ์น้อยกว่าก็คือ หลังมันจะหันไปทางซ้ายมือด้านหลังนะคะ4 6 4 6 เราก็ใส่สัญลักษณ์น้อยกว่านะคะ ใส่สัญลักษณ์น้อยกว่า ครูจะอธิบายคร่าวๆนะคะ ที่เหลือนักเรียนทำเองค่ะ ต่อมาข้อที่4จงเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากน้อยไปมาก จะมีตัวเลข อันนี้จะมี2ข้อย่อยนะคะ ตัวเลข3 1 2 6โทษที3 1 6 2นะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนตัวเลขที่น้อยไปหามาก นะคะ น้อยไปหามาก ตัวไหน น้อย ตัวไหนน้อยที่สุดเอ่ย ถูกต้องค่ะเลข1ส่วนลำดับต่อไปให้นักเรียนเติม ลงในช่องว่างเองนะคะ ช่องที่ข้อ2ตรงนี้9 5 7 4อันไหนน้อยที่สุด ก็ให้เติม ช่องที่1นะคะ ช่องที่1แล้วก็ ตัวเลขต่อไปตัวเลขต่อไปตัวเลขต่อไปจนถึงครบจำนวนที่มากที่สุดจะอยู่ด้านหลังสุดนะคะ ต่อมาจงเรียง ลำดับจำนวนต่อไปนี้จากมากไปหาน้อย มันจะตรงข้ามกันกับข้อ4เมื่อกี้นะคะ ก็คือข้อนี้ให้นักเรียนเขียนตัวเลขที่มากที่สุดก่อน แล้วไล่ลงไป อย่างเช่น 4 2 8 6 ตัวเลขที่มากที่สุดคือตัวเลขอะไรคะ ก็คือเลข 8 เลข 8 และตัวเลขที่มากเป็นอันดับ 2 ก็คือเลข 6 นักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ตัวเลข คำตอบก็มี 4 ช่องนะคะ ช่องที่ 1 ตัวเลขที่มากที่สุด ส่วนช่องที่ 4 จะเป็นช่องตัวเลขที่น้อยที่สุดนะคะ มีเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยก็จะมี 2 ข้อนะคะ และสุดท้ายนะคะ สุดท้ายจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียน ไม่ใช่แบบฝึกหัด ข้อสอบนะคะ ข้อสอบจำนวน 10 ข้อให้นักเรียนฝึกทำนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดที่ครูให้นักเรียนทำไปนี้นะคะ ครูเก็บคะแนนในระหว่างเรียนด้วยนะคะ ก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็มีแบบฝึกหัดทั้งหมด 10 ข้อนะคะ จงเขียนวงกลมล้อมรอบหน้าคำตอบที่ถูกต้อง 1 ข้อนะคะ จะมีตัวเลือก 4 ตัวเลือก ก็คือกอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู แต่ให้นักเรียนวงกลมข้อที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ เพียงข้อเดียว สมมติข้อ 1 7 อ่านว่า โจทย์ถามว่า 7 อ่านว่าค่ะ 7 อ่านว่า ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย ตัวเลือกข้อกอไก่อ่านว่า 8 ตัวเลือกข้อขอไข่อ่านว่า 7 ตัวเลือกข้อคอควายอ่านว่า 5 ตัวเลือกงองูอ่านว่า 2 ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย ตอบข้อขอไข่ค่ะ 7นี่ค่ะ ทำให้ครบทั้ง 10 ข้อเลยนะคะ ค่ะ ไม่ว่านักเรียนจะเรียนอยู่ที่บ้านหรือว่าเรียนที่ห้องเรียนนะคะ นักเรียนก็ต้องตั้งใจเรียน ตั้งใจอ่านหนังสือ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อนักเรียนจะได้มีความรู้เยอะๆ จะได้อ่านหนังสือเก่งๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ เรื่องจำนวนนับ 1 ถึง 10 ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ จากต้นคลิปนะคะ ที่ครูพูดไปว่าใบงานในวันจันทร์ที่ 18 มกราคม 2563 นะคะ คุณครูนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ คุณครูพูดพ.ศ.ผิดนะคะ ที่จริงมันเป็นวันจันทร์ที่ 18 มกราคม 2564 ค่ะ ค่ะ